กลับสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะเพชรศิราชาแนลนะคะทางช่องของเราก็จะอัปเดตผลหวยฮานอยทั้ง3ามนอยนะคะฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย v i p ทุกวันนะคะและก็อัปเดตผลหวยเราวทุกงวดด้วยนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ